สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ในการหาสื่อการเรียนการสอนสำหรับคุณครูนะครับ ซึ่งตอนนี้สสวทนะครับเขาได้จัดทำเว็บไซต์นะครับ myipst นะครับ .ipst.ac.th นะครับ ถ้า พิมพ์ไม่ทันนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ซึ่งขั้นตอนนะครับ เราก็เข้าไปที่หน้าเว็บเลยนะครับ เราจะสามารถค้นหาได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าอยู่หน้าเว็บครับจะมีปุ่มล็อกอินนะครับ ซึ่งก็กดสมัคร กรอกอีเมลแค่นั้นเลยครับ ไม่มีอะไรครับ สมัครง่ายมาก อันนี้ผมไม่สมัครให้ดูนะ เพราะว่าค่อนข้างง่าย จากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ ซึ่ง ทีนี้ เนี่ย จากนั้นนะครับ ก็จะได้กรอกอีเมลแล้วก็ password นะครับที่เราสมัครนะครับ จากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ ใครที่ไม่มีนะครับ กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ พอเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อย มันก็จะเจอหน้าเดิมนี่แหละครับ เนี่ยฮะหน้าตาของมัน เนี่ยฮะจริงๆ อันแรกนี่คือครบ perfect เลยนะครับ สังเกตก่อนนะครับ สังเกตก่อน รูปเนี่ยครับตัว P เนี่ยคือนั่นหมายความว่าวิชา นั้นมีสื่อ PowerPoint ถ้า PDF ก็คือมีไฟล์ PDF ถ้าเป็นรูปกลมๆแล้วมีสามเหลี่ยมคือมีไฟล์คลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอส่วนใหญ่เท่าที่ผม เข้าไปดูเนี่ยจะเป็นเอามาจาก โปรเจกต์14นะครับโปรเจกต์14ไอ้ตัวนี้น่าจะมีแบบเป็นใบกิจกรรมใบงานนะครับ แต่บางทีกิจกรรมใบงานก็อยู่ในไฟล์ PDF ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ วิธีสังเกตเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี่ย เดี๋ยวผมขยายให้ดู เนี่ย นี่ครับ สมมติใครสอนเทคโนโลยีใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าไปเนี่ย ดูด้านใต้ครับ จะมีปุ่มบอกเลยว่า วิชาเนี้ยมีสื่ออะไรบ้างนะครับ ส่วนนี้นี่คือจำนวนไฟล์ที่เขามีนะครับจำนวนไฟล์ เช่นมีไฟล์ PDF ไฟล์วิดีโอไฟล์ Word รวมกันเนี่ย220 ไฟล์ ส่วนตัวเลขดวงตานี่ก็คือมีคนเข้าไปใช้งานแล้วมากน้อยแค่ไหนครับ ตอนนี้ก็ 50,894 คนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ สาธิต มา เป็นวิชาคณิตศาสตร์แล้วกันนะครับ พอผมสอนวิชาคณิตก็ มัธยม จากนั้นครับเลือกระดับชั้น แต่ถ้าไม่เลือกก็ได้นะครับ กดค้นหามันก็จะออกมามัธยมทั้งหมด แต่ผมขอระบุมัธยม ผมสอนม.5 ผมก็คลิกนะครับ พอเลือกม.5 เสร็จคลิกค้นหาสื่อการเรียนการสอนปุ๊บ มันก็จะมาเลยครับนี่ เดี๋ยวรอภาพโหลดมา มันก็จะขึ้นเป็นหนังสือที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเลยนะครับ ก็จะมีคณิตศาสตร์พื้นฐาน คณิตศาสตร์เพิ่มเติม คณิตศาสตร์เพิ่มเติมเล่ม 1 เล่ม 2นะครับ มีหมดเลยนะครับ ซึ่งสังเกตว่าคณิตพื้นฐานเนี่ยมีเป็นวิดีโอด้วย เห็นไหมฮะ รูปวิดีโอ มี PowerPoint นะสัญลักษณ์ เนี่ยสัญลักษณ์ แล้วก็มีไฟล์ PDF ส่วนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ มี PDF กับ PowerPoint นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูคณิตศาสตร์พื้นฐานม.5 กันนะครับ คลิกเลย คลิกที่ตรงไหนก็ได้ครับ ที่มีรูปมือขึ้น คลิกปุ๊บ จากนั้นครับ ก็จะเข้ามาเจอหน้านี้ครับ ถ้าใครอยากดูคู่มือครูก็กดเลยครับเดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับ โอ้โหมันจะไปที่ ทำไมไปที่นี่เขาอาจจะใส่ลิงก์ผิดนิดนึงนะผมว่า โอเคเดี๋ยวกลับมาที่หน้าเดิม กดย้อนกลับได้นะครับทีนี้ครับที่แถบตรงนี้ครับจะมีให้เลือกเลยว่ามีไฟล์ทั้งหมดนะครับของหนังสือเล่มนี้คือ101ไฟล์ นะครับแล้วก็มีไฟล์ VD Touch ก็คือไฟล์วิดีโอนั่นเองครับ ทั้งหมด24ไฟล์ไฟล์ PowerPoint นะครับ19ไฟล์ไฟล์ Word 0 ก็คือไม่มี ไฟล์ PDF 19ไฟล์ไฟล์แบบฝึกหัดไม่มีไฟล์อื่นๆไม่มีเดี๋ยวเราดู VD Touch กันก่อนครับ เช่นนะครับเนี่ย ไฟล์ VD Touch 24 ไฟล์นะครับก็เนี่ยเลขยกกำลังนะครับ รากที่ n นะครับ เดี๋ยวผมลองดูเลขยกกำลังดูนะครับลองคลิกเข้าไปดูนะครับคลิกเข้าไปที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนเวลานะครับเขาจะบอกเลยว่าคลิปนี้ยาวเท่าไหร่ก็25นาที21วินาทีนะครับ แล้วก็จะบอกไว้ว่าคลิปนี้แก้ไขอัปเดตเมื่อวันที่9พฤษภาคม2567โอ้โห คลิกแล้วนะครับมันก็จะมาเจอวิดีโอนะกดเล่นนะครับมันก็จะ เป็นสื่อการสอนนะครับซึ่งเอามาจากโปรเจกต์14นั่นเองนะครับ เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมกลับไปหน้าเดิมก่อนนะครับ นี่ ทีนี้ครับบทที่2รู้สึกมีครบทุกบทเลยนะครับเนี่ย24ไฟล์ มา ทีนี้ไฟล์ PowerPoint ครับเดี๋ยวลองไปกดไฟล์ PowerPoint ดูบ้าง เดี๋ยวเอาเนี่ยเลยเรื่องเลขยกกำลังนะครับที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะครับเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงครับ มาแล้วมีอยู่8หน้านะครับเดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดู นี่เลยครับ โอ้ เอาไปใช้สอนนักเรียนได้เลยนะครับเนี่ย ใช้สอนได้เลย นี่ครับ โอเคครับ ไฟล์ PDF เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับไฟล์ PDF อ๋อส่วนใหญ่เป็นใบกิจกรรมครับ ใบกิจกรรมมีเกมด้วยครับมีเกมด้วยเดี๋ยวลองดูใบกิจกรรมสักหนึ่งกิจกรรมนะครับ สามารถดาวน์โหลดนะครับสามารถคัดลอกลิงก์นะครับส่งให้นักเรียนได้หรือเอาเข้า Google Classroom ได้นะครับกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มันก็จะเซฟเป็นไฟล์ PDF ไว้ในเครื่องเราเลยครับ เนี่ยฮะ ใช้ได้ครับใครที่ต้องการค้นหานะครับ อ๋อผมลืมครับอีกแถมอีกนิดนึงปุ่มเครื่องหมายบวกนี่ฮะตรงเนี้ย มันจะบันทึกลงไปในโปรไฟล์ของเราก็คือเราจะหาง่ายขึ้นครั้งหน้าเราไม่ต้องมาเข้าหลายๆอย่างนะสมมติผมกดบวกปุ๊บ เราอาจจะเพิ่มโฟลเดอร์ว่าเนี่ยโฟลเดอร์ชื่อว่าม.5 นะครับเรากดสร้างนะครับจากนั้นนะครับถ้าเราอยากได้สื่อของม.5 เรากดเข้าไปที่สื่อของฉันเลยนะครับ อยู่ด้านบนมันจะมีให้เลยนะครับ เห็นไหมฮะสื่อของฉันเนี่ยด้านบนเนี่ยสื่อของฉันเดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ ปึ๊บ จากนั้นเราก็เลือกโฟลเดอร์ด้านซ้ายมือครับมันจะชื่อว่าม.5 ผมหน้าจอ คลิกม.5 มันก็จะขึ้นเลยครับเนี่ย โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการหาสื่อการเรียนการสอนนะครับ